เปิดรายการวันนี้ด้วยคำถามที่ผมว่าเอ่อมันน่าขบคิดเหมือนกันนะครับ คือถ้าเราอยากให้ใครสักคนรักเราจริง ๆ เนี่ยจำเป็นไหมที่เราต้องต้องพยายามทำอะไร หรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือจริง ๆ แล้วเอ่อแค่เป็นตัวเราเองมันพอหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ซึ่งแนวคิดประมาณนี้แหละครับ ที่เราจะมาคุยกันมาจากข้อเขียนที่น่าสนใจมาก อ้างอิงมุมมองของฟริดาคาโลเลยนะครับ แล้วก็นำเสนอโดยคุณนายเป๊ปซี่อารมณ์ดีแมนที่เขาเน้นเรื่องการยอมรับตัวเองแล้วก็ความรักแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก
ใช่ค่ะ เป้าหมายที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือแก่นคิดที่ว่าความไม่สมบูรณ์แบบของเราเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปแก้ก็ได้นะ แต่มันอาจจะเป็นเอ่อกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเจอรักแท้ แล้วก็จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมการที่เรามัวแต่พยายามเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับการยอมรับที่เราตามหาเสมอไปค่ะ
ครับ ประโยคที่แบบโดนใจเลยนะที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใดเลยเพื่อให้ถูกรัก คือฟังดูมันมันท้าทายความเชื่อเราเราท่านๆ มากเลยนะครับ เพราะปกติเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องดีขึ้นดิ ต้องเก่งขึ้น ต้องสมบูรณ์แบบขึ้น ถึงจะมีคนมารัก มายอมรับเราอะไรแบบนั้น มันดูขัดขัดๆกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ละค่ะ ที่ข้อเขียนนี้ชวนให้เรามองต่างมุมเลย เขาเสนอสิ่งที่เรียกว่าเอ่อสัจธรรมสองประการที่เขาได้เรียนรู้มา ประการแรกนะคะ คือคนที่เขารักเราจริงๆอะนะเขามองเราด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่มองด้วยสายตาอย่างเดียว หมายความว่าไง คือเขามองทะลุข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ ของเราไปเลย หรือบางทีก็อาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำไป ที่สำคัญคือเขามักจะเห็นคุณค่าหรือว่าแง่มุมดีๆ ในตัวเรา ที่บางทีเราเองอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้
อือหือ เหมือนความรักของเขามาช่วยส่องให้เห็นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ส่วนสัจธรรมประการที่สองอันเนี้ยก็สำคัญมากๆเหมือนกัน คือสำหรับคนที่ไม่คิดจะรักเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะนะ ต่อให้เราพยายามเปลี่ยนตัวเองให้ดีเลิศประเสริฐศรียังไง พยายามมากๆแค่ไหน มันก็ไม่มีทางเลยค่ะ ที่จะทำให้เขาพอใจได้
โห อันนี้เจ็บแต่จริงนะ
ค่ะ คือจุดเนี้ยมันย้ำว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราว่าเราดีพอหรือยัง แต่อาจจะอยู่ที่เอ่อเจตนาของเขาเองมากกว่า ถ้าเขาไม่ได้อยากรักเราตั้งแต่ต้น ความพยายามของเรามันก็อาจจะสูญเปล่าไปเลย
พอฟังแบบนี้แล้วไอ้ข้อเสนอแนะที่ว่าเราควรปล่อยให้ความไม่สมบูรณ์แบบของเราคงอยู่เฉยๆ เออ มันเริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แทนที่จะมองว่า เฮ้ย นี่มันจุดอ่อนต้องแก้ กลับกลายเป็นว่ามันคือสินทรัพย์ล้ำค่าอย่างนั้นเลยเหรอครับ มันช่วยคัดกรองคนได้ยังไงบ้างครับ ตรงนี้ ลึกซึ้งดีนะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำหน้าที่เหมือน เอ่อเหมือนเป็นเครื่องทดสอบใจไกลๆเลยนะ คือพอเราไม่ได้พยายามปกปิด หรือแก้ไขทุกอย่างในตัวเราตลอดเวลาเนี่ย คนที่ยังคงเลือกที่จะรักเรา ยอมรับเราในแบบที่เราเป็น ก็คือคนที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเรา
อืม ไม่ใช่แค่เปลือกนอกหรือภาพที่เราพยายามสร้าง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่เราพยายามสร้างขึ้นมา มันช่วยให้เราเห็นชัดเลยว่า ใครกันแน่ที่เอ่อเชื่อมต่อกับเราด้วยหัวใจจริง ๆ ไม่ใช่ด้วยเงื่อนไขว่าเราต้อง perfect แค่ไหน อันนี้แหละค่ะคือมุมมองที่มาจากข้อเขียนที่อ้างอิงฟริดาคาโลผ่านคุณในเป๊ปซี่อารมณ์ดีแมน
อืม เข้าใจเลยครับ
เพราะฉะนั้นการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้นะคะ แต่มันคือการเปิดประตู เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ที่มันจริงใจเข้ามาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยังช่วยประหยัดพลังงานเราด้วยนะ ที่อาจจะเสียไปกับการพยายามเอาใจคนที่เอ่อเขาไม่เคยคิดจะเห็นค่าเราอยู่แล้ว
สมบูรณ์แบบไร้ที่ติเลย แต่อาจจะงอกงามขึ้นมาได้จากการที่มีใครสักคนมองเห็น แล้วก็โอบกอดตัวตนจริง ๆ ของเรา ทั้งส่วนที่ดี แล้วก็ส่วนที่เราเองอาจจะมองว่าเออมันยังบกพร่องอยู่
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เราคิดตามต่อนะคะ คือถ้าความไม่สมบูรณ์แบบมันมีค่าในการเปิดเผยความจริงใจได้แบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเรากล้าที่จะยอมรับมันมากขึ้น กล้าที่จะแสดงความไม่สมบูรณ์แบบของเราออกมาบ้าง ไม่ต้องพยายามซ่อนมันไว้ตลอดเวลา มันจะส่งผลต่อวิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์ หรือว่าวิธีที่เรามองหาการยอมรับจากคนอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเรายังไงได้บ้าง
อืม เป็นคำถามปลายเปิดที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่ชวนให้แต่ละคนลองนำไปสำรวจต่อในมุมของตัวเองดูค่ะ